ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้วาจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตครีมกันแดดที่วาชอบใช้มากๆในช่วงนี้นะคะ เห็นหลายๆคนบ่นว่าดูรีวิวตามวาแล้วไม่รู้จะใช้ตัวไหนตามดี คลิปนี้จะมาบอกกันค่ะว่าตัวไหนที่วาหยิบบ่อยๆในช่วงนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นแบบซองด้วยนะทุกคนราคาน่ารักดีงามแน่นอนนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ นี่คือครีมกันแดดที่วาใช้ในช่วงนี้แบบจริงจังมากๆนะคะ น้องทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสิ่งที่หาซื้อได้ง่าย ๆนะคะ มีทั้งเซเว่นด้วยแล้วก็ตามร้าน beauty ต่างๆด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ น้องคนนี้คือ KA UV Whitening Soft Cream SPF 50+ PA 4+ นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นซองสีส้มแบบนี้เลยนะ น่าใช้นะทุกคนมีฝามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมนิดนึงนะเขาจะเป็นเนื้อครีมที่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาเป็นกันแดดที่ไม่มีสีนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็จะไม่ช่วยในเรื่องการปรับสีผิวอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะให้ดูว่าเนื้อบางเบามากนะ เกลี่ยแป๊บเดียวก็คือซึมเข้าผิวไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรควบคุมความมันนะ เป็นกันแดดที่เนื้อเบาสบายผิวไม่เหนียวเนื้อหนาแล้วก็ไม่อุดตันผิวนะคะ วาจะใช้ตัวนี้ในวันสบายๆอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นกันแดดที่ไม่ได้กันน้ำกันเหงื่อนะทุกคน แต่ว่าเนื้อเขาบางเบาดีมาก ทาไปแล้วซึมเข้าผิวดีนะคะ ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้เลย แล้วตัวนี้เขายังไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากแสง blue light ได้ด้วยนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นแบบซองที่วาได้มาจาก Family Mart หรือไม่ก็ Lotus นั่นแหละทุกคน มันจะไม่มีขายใน 7-Eleven นะคะ ในเซเว่นจะมีแบบหลอดที่เป็นแบบนี้ทุกคน อันเนี้ยเขาจะขายในราคา 99 บาทเป็นหลอดใหญ่นะคะ แต่ว่าก็คือไปตามหาที่เป็นแบบซองแบบนี้มาไว้พกพานะทุกคน เพราะว่าชอบจริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนว่าสบายๆ ไม่อยากให้ผิวเหนียวเหนอะหนะตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ คือปังปุริเย่สุดๆเลยนะคะ รักมานานแล้วก็คงจะรักตลอดตลอดไปเลยนะ มาต่อกันที่ตัวที่ 2 กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้องใหม่ที่ว่าเพิ่งเจอได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าที่เป็นแบบหลอดก็คือออกมานานแล้วเหมือนกันนะ แต่ที่เป็นแบบซองคือเขาเพิ่งออกมานะคะ น้องคนนี้คือ NIVEA SUN OIL Control Face Serum SPF 50+ PA 3+ นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นซองสีฟ้าแบบนี้เลยนะ มีฝาหมุนเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกันแดดคุมความมันแล้วก็ล็อกเมคอัพนะ เรื่องราคาหรือว่าปริมาณเดี๋ยวว่าขึ้นไว้ให้อีกทีนึงนะคะ ส่วนเนื้อกันแดดของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนไม่รู้ว่า จะหมดไปแล้วหรือยังนะคะอ่ะได้เนื้อมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะ แต่ว่าตัวนี้เป็นกันแดดที่ไม่มีสีนะคะ ก็จะไม่ช่วยในเรื่องการปรับสีผิวนะ เกลี่ยแล้วก็ค่อนข้างจะบางเบาแล้วก็ซึมง่ายเลยนะ ตัวนี้เขาจะเคลมมาเลยว่าเป็นกันแดดที่ช่วยคุมมันแล้วก็ล็อกเมคอัพให้อยู่นานขึ้นนะคะ ซึ่งตั้งแต่วาใช้มาวารู้สึกว่าเฮ้ยน้องช่วยเรื่องทำให้เมคอัพอ่ะมันอยู่นานขึ้นได้จริง ๆนะคะวารู้สึกว่าเครื่องสำอางมันติดอยู่ที่ผิวนานมากขึ้นเวลาวาใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนเรื่องการควบคุมความมันก็ควบคุมได้บ้างนะทุกคนแต่อาจจะไม่ถึง 8 ชั่วโมงขนาดนั้นนะคะ ผิวจะมีความมันช้าลงนะคะ แต่เรื่องเครื่องสำอางติดทนขึ้นอ่ะ อันนี้คือดีงามเลย ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เขาเป็นกันแดดเนื้อเซรั่มที่บางเบานะคะ ทาง่ายซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ไม่รู้สึกว่ามีความมันที่ผิวนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะไม่ได้กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไปทำกิจกรรมที่ต้องมีเจอน้ำหรือว่าต้องมีเหงื่อออกเยอะๆ ตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่วาจะชอบใช้ตัวนี้ในวันที่วาแต่งหน้านะคะ เพราะนั่นแหละเขาช่วยให้เครื่องสำอางวาติดทนขึ้นนะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่วาชอบตัวนี้เลยนะคะ แต่วารู้สึกว่าตัวนี้แอบมีแอลกอฮอล์นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะ เพื่อนๆคนไหนที่แพ้แอลกอฮอล์แนะนำให้ทดสอบในบริเวณผิวที่บอบบางดูก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าแพ้หรือไม่แพ้กันแน่นะอ่ะมาต่อกันที่ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่แล้วก็เป็นแบบซองแบบนี้เลย น้องคนนี้คือศรีจันทร์ Sunlution Acne Care Sunscreen SPF 50+ PA 4+ นะคะ ตัวนี้เขาบอกมาเลยว่าเป็นกันแดดคุมมันคุมสิวนะทุกคนแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีความเป็นซองสีเขียวๆแล้วก็มีฝาหมุนมาให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ว่าซื้อมาจาก Shopee นะคะ แล้วก็เนื้อกันแดดของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกันแดดที่ไม่มีสีนะ แล้วก็เนื้อบางเบานะคะ ทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะตัวนี้ที่มันน่าสนใจเพราะบอกว่าคุมมันคุมสิวเนี่ยแหละทุกคน ตัวนี้เขามี PHA ด้วยนะคะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ช่วยลดการอุดตันด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสิวพวกสิวอุดตันอะไรแบบนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยนะ ว่าใช้ตัวนี้แล้วเรื่องความคุมมันก็คือไม่ถึงกับคุมมันมากนะทุกคน แต่ผิวก็ดูมันช้าลงนะคะ ตอนที่วาเป็นสิวแล้ววาใช้ตัวนี้ก็คือ ไม่มีอาการสิวเห่อขึ้นหรือว่าสิวอักเสบอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติม และตัวนี้เขายังช่วยปกป้องผิวจากแสง blue light และก็มลภาวะต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไปประเจิญมลภาวะต่างๆ หรือว่าต้องใช้หน้าเกี่ยวกับจอคอมหรือว่าแสงพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตัวนี้ก็คือดีงามมากเลยนะ แต่แอบเสียดายนิดนึงที่ตัวนี้ไม่ได้กันน้ำกันเหงื่อนะคะ วาก็จะใช้ตัวนี้ในช่วงที่วาอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรหนักหนาที่จะต้องมีเหงื่อหรือว่าโดนน้ำนะคะ แล้วก็จะใช้ในช่วงที่เป็นสิวด้วยนะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีงามแล้วก็หยิบมาใช้บ่อยด้วยนะคะ วาก็ใช้กันแดดตามสถานการณ์ต่างๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้หยิบมาใช้แค่ตัวเดียวนะคะ มาต่อกันที่ตัวที่ 4 เลยดีกว่าค่ะ อันนี้บอกเลยว่าปังปุริเย่มากนะ เป็นสิ่งที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะคะ แต่จริงๆก็คือมีหลอดใหญ่ออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าที่เป็นซองอ่ะเขาเพิ่งออกมาให้เราได้ใช้กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันแดดของ Clear Nose น้องคนนี้คือ Clear Nose UV Sun Serum SPF 50+ PA 4+ นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะทุกคน ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกันแดด booster สูตรน้ำนะคะ เดี๋ยวลองดูเนื้อกันนิดนึงนะทุกคน ตัวนี้เขาจะมีความเป็นเนื้อเซรั่มที่ บางเบานะคะ แล้วก็เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เขาเป็นกันแดดที่ไม่มีสีนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ช่วยในการปรับสีผิวนะ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมเข้าผิวได้เร็วเลยนะทุกคนดูดิซึมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่บอกว่าปังปุริเย่เพราะว่าเขาเป็นกันแดดที่สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆนะคะ แล้วตัวนี้เขายังไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้เขายังมีเซรั่มอยู่ในเนื้อกันแดดของเขาด้วยนะ ก็จะช่วยในการบำรุงผิวด้วยนะคะ มีทั้งว่านหางจระเข้ช่วยให้ความชุ่มชื้นนะ แต่ว่าเนื้อเขาก็ยังบางเบาอยู่นะคะ ทาง่ายซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ว่าจะชอบใช้ตัวนี้ในวันที่วาคิดว่าจะต้องไปเจอสถานการณ์หนักๆนะคะ ไม่ว่าจะไปเจอฝนหรือว่าวันนี้ฝนตั้งเขามาแล้วอาจจะเจอน้ำได้นะคะวาก็จะใช้ตัวนี้นี่แหละ หรือว่าวันที่วาคิดว่าจะต้องเหงื่อออกมากๆวาก็จะหยิบตัวนี้มาใช้ตลอดเลย เวลาที่เจอน้ำหรือเหงื่อออกเยอะๆ ตัวนี้ก็คือเอาอยู่สำหรับวาเลยนะคะ แล้วตัวนี้เขายังเป็นกันแดดที่ช่วยลดปัญหาสิวผิวแพ้ง่ายด้วยนะทุกคน ช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยเรื่องควบคุมความมันอีกด้วยนะคะ เท่าที่วาใช้มาเรื่องควบคุมความมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่ามันก็ทำให้หน้าเรามันช้าลงนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือมันไม่ทำให้หน้าเราเยิ้มนี่แหละ อันนี้คือตอบโจทย์สุดๆแล้วนะคะ ก็อย่างที่วาบอกนะทุกคนว่าวาใช้กันแดดตามสถานการณ์ต่างๆ ที่วาต้องเจอนะคะ อย่างถ้าวาอยู่บ้านวันธรรมดาชิลๆไม่ต้องไปเจอน้ำหรือว่าวันนั้นเหงื่อออกไม่เยอะแน่นอนวาก็จะใช้2ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น KA ตัวนี้นะ แล้วก็เป็นนีเวียตัวนี้นะคะ หรือถ้าช่วงนั้นมีสิวขึ้นมาด้วยวาก็จะใช้ตัวศรีจันทร์ตัวนี้นะ หรือว่าวันไหนต้องออกไปเผชิญโลกกว้างต้องเหงื่อออกเยอะแน่นอนอาจจะมีการโดนน้ำโดนฝนด้วยวาก็จะหยิบตัวเคลียร์โนตตัวนี้มาใช้นะคะ ทั้ง4ตัวนี้คือสิ่งที่วาใช้ในช่วงนี้แบบจริงจังมากๆนะ ก็สลับใช้กันไปแล้วแต่สถานการณ์ที่ต้องเจอนะคะ ที่สำคัญทั้ง4ตัวนี้เป็นกันแดดที่ไม่มีสีนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลย หน้าไม่มันไม่วอกไม่ลอยแน่นอนนะคะ เพราะว่า confirm นะทุกคนใช้มาแล้วจริงๆนะคะ ใช้จนชอบจนเอามาบอกต่อนี่แหละ ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อตามช่องทางต่างๆ ได้เลยนะคะอ่ะก็มารีวิวกันประมาณนี้นะคะ เป็นสิ่งที่วาใช้ในช่วงนี้จริง ๆนะคะ ใช้ดีจะต้องมาบอกต่อ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะ แล้วก็ผลลัพธ์จากการใช้มันต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าใช้แล้วดีเพื่อนๆอาจจะใช้แล้วไม่ดีก็ได้เนอะใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปรีวิวทุกคลิปของวาด้วยนะคะ ทุกคนแล้วจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะ จะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้ต่อๆไปเลยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย